แฟนขอแยกห้องนอนขอเลิกกับเราทั้งๆที่สู้กันมามีลูกด้วยกันและเขาก็เลือกคนใหม่ค่ะความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งเชื่อให้ได้ว่าถ้าเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเราแล้วมีความสุข วันนี้ถ้าเขาแยกห้องนอนนั่นหมายความว่านอนห้องเดียวกันแล้วมันไม่มีความสุขครับความรักเนี่ยเท่ากับการขายไอเดียครับถ้าเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราให้เขามองว่าเราเท่ากับความสุขครับอะไรบ้างทำให้เขารู้สึกว่าเราคือความสุขครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับนั่นคือเทคนิคการขายฝันครับเรื่องนี้ต้องต้องไปทวนในสั่งรักอะครับ การขายฝันกันเลยครับจำไว้นะครับคนเราจะจดจ่ออะไรก็ตามแต่ที่ตัวเองรู้สึกว่ามันมีความหวังแต่ที่วันนี้เขาขอแยกห้องมันเป็นเพราะอะไรครับเพราะเขารู้สึกว่ามันไม่มีความหวัง การทำให้คนมีความหวังใช่ไหมครับมันควรที่จะมีวิธีการพูดเช่นเวลาเขา รับสมัครเลือกตั้งเขาต้องทำอะไรครับเขาต้องบอกนโยบาย ถามว่า เราได้รับสิ่งที่เขาบอกหรือไม่ยังครับแต่เขาบอกว่าถ้าเขาได้หนึ่งสองสามเขาจะทำสี่ห้าหกถูกไหม นั่นคือการขายฝันไหมเป็นส่วนหนึ่งนะครับทำให้ความคิดปัจจุบันของเขาครับ วิ่งเล่นไปสู่อนาคตครับ คำถามคือเวลาคุณอยู่ด้วยกันคุณมีการขายฝันไหม เออสามปีสี่ปีห้าปีข้างหน้าเราจะมีอะไรกันบ้าง จะเติบโตยังไงสิ้นเดือนสิ้นปีจะไปเที่ยวที่ไหนคุณต้องทำให้ความคิดตรงนี้ครับเขาย้ายไปอยู่อนาคตครับ จำไว้นะครับสมองมนุษย์ถ้าคาดหวังอะไรแล้วจะไม่อยากผิดหวังครับ สองครับความรักครับ เท่ากับความอยากครับการที่ฝ่ายจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราไม่แยกห้องนอนนะครับตามติดชีวิตของเราเนี่ยเกิดจากอีกฝ่ายต้องรู้สึกว่าเราสามารถตอบสนองซึ่งความอยากของอีกฝ่ายได้ครับ ความอยากมีอะไรบ้างครับอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากพบอยากเจออยากหอมอยากกอดคุณต้องกระตุ้นประจุไฟฟ้าอีกฝ่ายครับแล้วจะเกิดความอยากครับมากขึ้นคำถามคือเวลาคุณอยู่ด้วยกันคุณกระตุ้นประจุไฟฟ้ายังไงคุณได้ไปกระตุ้นประจุไฟฟ้าไหม หรือด่ากันอย่างเดียวครับนะหรือทะเลาะกันอย่างเดียว สามครับคนอยากมีเราเนี่ยเอาไว้อวดครับจริงๆแล้วสั่งรักมันจะมีทั้งหมดเก้าอารมณ์ถูกไหมจากการที่คนอยากได้รับเวลาที่อยู่กับเรา คนอยากรู้กับอยากอยู่กับเราเขาไม่ได้อยากได้ตับไตไส้พุงของเรานะครับแต่คนอยากอยู่กับเราเพราะ ต้องการความรู้สึกบางอย่าง หนึ่งในนั้นคือความรู้สึกอวด คำถามคือวันนี้เขาสามารถอวดคุณได้ไหมบางคนอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับและเราคิดว่าแต่งงานกันแล้วคือไม่ต้องโฟกัสตัวเองแล้วแต่งงานกันแล้วคือไม่ต้องดูแลสุขภาพร่างกายต่างๆของเรากันอีกแล้วแต่ไม่ใช่นะครับ คนอยากมีเราส่วนหนึ่งในเก้าอารมณ์นั้นนะครับคืออยากมีไว้อวดแต่คำถามคือวันนี้ เขารู้สึกว่าคุณไม่น่าอวดเรื่องนี้ใครอยากได้เต็มๆนะครับไปทบทวนอยู่ในคอร์สสั่งรักครับ ต้องทำให้คนกลับมาอินครับมันจะมีสิบห้าคำพูดครับทำให้ คนกลับมาอินครับ ความรักมีสาม stage ยังไม่อินกำลังอินแล้วเริ่มไม่อิน ก็เพราะมันเริ่มไม่อินไงครับ มันเลยขอแยกห้องนอนครับ เพราะมันเริ่มไม่อินไงครับ มันถึงไม่ให้คุณแตะเนื้อต้องตัวครับ และปัญหานี้ถ้าเกิดว่ายิ่งปล่อยไปนะ เดี๋ยวคุณจะเริ่มเห็นว่ามือที่สามเนี่ยจะเริ่มเข้ามานะครับ แล้วเขาจะเริ่มชัดเจนกับมือที่สามมากขึ้น แล้วพอคุณยังไม่แก้นะ พอคุณเริ่มไปสืบว่ามือที่สามเป็นใครนะครับ ทักไปหามือที่สามหรือว่าเนี่ยทักไปบอกพ่อแม่ของมือที่สามนู่นนี่ต่างๆ มันจะยิ่งพังมากขึ้นครับ คือเขาจะเริ่มเห็นใจกันมากขึ้นครับ หรือบางคนโพสต์ประจานต่างๆพวกนี้มันจะยิ่งพังมากขึ้นครับ วิธีการแก้คือคุณต้องทำให้คนกลับมาอินกับคุณให้ได้ครับ แชร์หนึ่งครั้งนะครับ ไม่งั้นระบบมันไม่ดูดครับ แล้วพิมพ์รหัสครูคมอุ่นใจครับ ใครพิมพ์ก่อนได้ก่อนนะครับ แต่ต้องแชร์หนึ่งครั้งนะครับ ไม่งั้นระบบไม่ดูดครับ บอทเนี่ยมันจำกัดแค่สามสิบท่านครับ มันจะได้เฉพาะคนที่พิมพ์รหัสก่อนเท่านั้นครับ เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพัน เก้าร้อย บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไป ทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับ บางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับ หวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับ แต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับ วันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับ ให้เงินเดือนละ สี่หมื่น ครับ หวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับ ช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับ แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับ เงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับ เขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่น พอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับ เงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะ ตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆ จนถึงจบปริญญาได้เลยนะ บางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟน คิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆ บางคนมาเป็นล้านครับ สุดท้ายเหลือศูนย์บาท ราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับ คุณจะได้วิดีโอพิเศษครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ คือ สิบเอ็ด จิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับ อันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะ เริ่มมีมือที่สาม อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ เจ็ด จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชท คนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชท ไม่ค่อยอ่านแชท ทำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับ ทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับ ครูคมแถม อีบุ๊ก หนึ่งร้อย ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับหนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรกนะครับ